สวัสดีครับ วันนี้รายการแชร์โลมาเดะมาด้วยบรรยากาศเรียบหรูดูแพง วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่อาหารฝรั่งเศส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างไปครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะกันแล้วนะครับ Café Claire ครับผมเป็นบุฟเฟ่อาหารฝรั่งเศส ถ้าคุณอยากกินบุฟเฟ่แบบพวกเราจองผ่านแอปนี้นะ Hungry Hub นะครับผมบุฟเฟ่เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เน็ตต่อคน
ร้านนี้ปกติไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ถ้าคุณ walk in เข้ามาแล้วมาบ่นพวกเราทีหลังไม่ได้นะครับ ต้องจองผ่านแอปเท่านั้นถึงจะได้
แล้วร้านนี้มันมีทีเด็ดยังไงครับคุณ
ทีเด็ดของเขาก็คืออาหารที่แบบเป็นคอร์สอาหารแพงๆ ดีๆ สามารถกินได้ไม่อั้น คือปกติคุณ walk in เข้าไปกินอาหารเนี่ยมี starter มี main course มี dessert ยังไงก็เกินหัวละ หนึ่งพัน
โอ้แน่นอนมี สองพัน อ่ะ
แต่อันนี้คือกินได้ไม่อั้นในราคา หนึ่งพัน บาท เมนูแรกนะฮะเป็นเมนู starter เป็นสลัด
สลัดนิคอยครับเป็นสลัดกับ yellowfin tuna แต่น่าจะเป็นทูน่าลมควันด้วย
มาลองกินกันดูตัวภายนอกเขา
อ่ะ
sear มานะ แต่ว่าข้างในจะยังดิบอยู่ น้ำสลัดเป็น French mustard นะครับ อืมผมชอบทูน่ามากทูน่าแบบมันไม่ได้สุกจนเกินไป
น้ำสลัดอร่อยอ่ะ
ในชีวิตเนี่ยคุณเคยกินอาหารฝรั่งเศสบ้างไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ ผมกินบ่อยมากเลยนะ เวลาผมไปกินพวกแบบ เค เอฟ ซี McDonald's อะไรเงี้ย
บ้า เค เอฟ ซี McDonald's มีอาหารฝรั่งเศสที่ไหน
French fry ไง นี่ยังเป็น starter อยู่นะ ผมรู้สึกว่ากิน สองอันก็คุ้มเลย <laughs> ดูจากการจัดจานนะฮะ
อ่า
ว้าว ข้างบนน่าจะเป็น green mango pickle ข้างล่างเป็นซอส Marie rosé sauce โอ้ยากจังเลยร้านนี้
เอออันนี้อร่อยว่ะกัดเข้าไปคือปูเป็นปูเลยอะ
เหมือนกินปูอะไรเนี่ยปูจ๋า
แต่ปูมันชัดกว่า
กลิ่นปูมันแบบชัดมาก แล้วตัวซอสข้างล่างแบบอร่อยมาก starter อีกหนึ่งตัวนะฮะ หอยทากฝรั่งเศส โอ้ยไม่ได้หากินง่ายๆนะฮะ อาหารที่คนฝรั่งเศสนิยมกินกันมาก อันนี้เป็น pesto sauce นะครับ
เดี๋ยวจะลองงัดออกมาให้ดูนะ
ว้าว
อืมอันนี้อร่อยมีกลิ่นกระเทียมก็มีกลิ่นหอมของตัว pesto sauce อ่ะอืมเอาจริงนะผมว่ามากินอันเนี้ยสักสองจานก็คุ้มแล้วครับตัว texture หอยเขาก็ทำดีมากนะครับไม่แข็งเลยยังเด้งยังแน่น
มาถึงซุปปูนะฮะ อันดามัน blue crab
บูเลยนะครับ
blue crab
อืมดูลิ้นพี่เขาครับ
อ่านปากนชานะคะ blue crab หน้าตาดีมากเลยอ่ะ หืมมันละมุนมากเลยอ่ะ
หอมและข้นและลื่นมาก
มันมีกลิ่นปูแบบหอมมาก
ต่อกันด้วยเมนูไข่ครับอันนี้คือ egg Benedict with croissant ครับโอ้โหมาชัวร์มาชัวร์
โอ้ย นี่คือการกิน egg Benedict ที่ถูกต้องเลย ไข่ต้องเยิ้ม
อันนี้มันไม่เหมือน egg Benedict ที่ผมเคยกินอ่ะอันนี้มันมีความเปรี้ยวของอะไรสักอย่างหนึ่งเปรี้ยวเพราะชีสใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าชีสที่อยู่ในนี้เป็น Gruyère cheese นะฮะ ทากาเร่นะฮะเป็นประเภทของพาสต้าประเภทหนึ่งเป็นเส้นที่ทำให้แบนตัวซอสเนี่ยเป็นซอส lobster นะตัวเนื้อสัตว์ที่ใส่ลงมาเนี่ยเป็นกุ้งลองชิมกันดูแบบเข้มข้นมาก
อืม มีความมันกับความเข้มข้นแต่สำหรับผมอยากเติมเกลืออีกหน่อย อืมแต่ตัวซอสเขาเข้มข้นมากเลยนะ
อืมเส้นพาสต้าดีมากซอส lobster เนี่ยเข้มข้นมากในจานนี้นะครับก็จะมีนอกจากพาสต้าแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีชีสการที่มีชีสมี lobster sauce แล้วก็มีเนื้อสัมผัสของกุ้งเข้าไปอีกเนี่ยมันทำให้รสชาติมันกลมกล่อมเข้มข้นมากใครที่มากินบุฟเฟ่ร้านนี้นะครับตัวพาสต้าเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ให้เลือกเฉพาะเส้นนี้อย่างเดียวมีเส้นหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้เอยมักกะโรนีเอยชอบกินแบบไหนก็เลือกกันได้รวมถึงเมนูก่อนหน้านี้ด้วยนะครับตัว starter คุณก็เลือกได้นะไม่ได้แบบว่ามีแค่เมนูเดียวให้เลือก เมนูต่อไปนะฮะเป็นปลาที่ราดซอส caramelize มาและข้างล่างเป็นริซอตโต้นะฮะเอาจริงๆเก้าร้อยเก้าสิบจริง
นั่นดิโหดโหดมากนะ
จริงเหรอเราเราสามารถกินราคานี้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบอันนี้คือปลาอะไรฮะ snowfish เหรอโอ้เป็นปลาหิมะด้วยนะฮะสี่ร้อยแปดสิบนะครับกินสักสามจานคุ้มแล้ว นี่ ปลาหิมะ อือหือ
ไอซอส caramelize เขาอร่อยมากเลยอ่ะ
มันมีความหวานอะความหอมแบบคาราเมลอะ
เมนูเนี้ยเด็กๆชอบชัวร์รีซอตโต้ก็อร่อยนะกินเถอะอันเนี้ย
ยังอยู่ในเมนูปลานะฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง main course เป็นปลากระพง sea bass ที่ตัวซอสทำมาจากซอส lobster
กินคู่กับมันบดแล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง
ปลากระพงชิ้นใหญ่มาก มาสดไหม
เนื้อปลาแน่นมาก
ซอสก็ละมุนมาก
แต่อันนี้จะมีกลิ่นแบบของทะเลอ่ะ
อ่า
กลิ่นปลากลิ่นกุ้ง
จะคนละ feel กับไอตัว snowfish จะคนละ feel กัน เป็นผมผมสั่งทุกปลาเลย
กินปลาสองจานเมื่อกี้แล้วก็กินหอยหนึ่งจานคุ้มแล้วครับ
ย้ำหน้าดู มาถึงเมนูต่อไปนะฮะเป็นเมนูเนื้อกันบ้างนี่คือเมนูแก้มวัวตุ๋นในซอสไวน์แดงเป็นการตุ๋นแบบ Burgundy style น่าจะเป็น mashed potato นะ อืม มันนุ่มมากเป็นเนื้อที่นุ่มเหมือนหมูตุ๋นน่ะ
ตัวมันฝรั่งกับน้ำเกวี่ก็ดีมาก
คือเราได้กลิ่นหอมๆของซอสไวน์แดงแบบตีขึ้นจมูก
ผมเปลี่ยนใจแล้วครับมาไม่ต้องสั่งปลาครับสั่งอันนี้แทน ไม่ต้องเคี้ยวเลยลิ้นดันแล้วหายไปเลยคราวนี้อร่อยที่ซอส
ยังอยู่ที่เมนูเนื้อนะครับเมนูนี้คือไทยแองกัสส่วน flank คือส่วนท้องกับสีข้างทำมาหน้าตาดีมาก
อันนี้ซอสอะไรนะฮะ
shallot sauce นะฮะเป็นซอสที่ทำจากหัวหอมเอาไปเคี่ยวให้มันเข้มข้นอ้าวกินไปแล้วเหรอ
ดี คือใครที่ชอบจานเมื่อกี้อ่ะไอเนื้อจานเมื่อกี้จะเป็นเนื้อแบบไม่ต้องเคี้ยวแต่มีกลิ่นหอมเยอะๆส่วนอันเนี้ยจะเป็นเนื้อที่ได้เคี้ยวหน่อยแต่ก็ไม่เหนียวนะตัวซอสเนี่ยหอมอ่ะ
แล้วเนื้อก็แบบไม่นุ่มจนเกินไปเป็นส่วนที่แบบเคี้ยวเพลินชิ้นสองต้องมาแล้วรู้กันนะว่าถ้าผมกินอะไรสองชิ้นแปลว่าให้สั่งอันนั้นชิ้นนี้นะฮะผมบอกเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเพราะถ้าคุณไม่กดพวกเราจะไม่อยู่ให้คุณกดแล้วนะ
โอ้
ยังอยู่ที่ meat นะฮะเป็นเซต meat อยู่อันนี้ใครที่ไปกินเนื้อหมูก็มีให้กินนะฮะเป็นโทโมฮอคคุโรโบตะเรียกว่ามาเป็นชิ้นใหญ่มากมาลองชิมกัน
จาก texture แล้วเนี่ยแน่นกว่าเนื้อเมื่อกี้เยอะเลย
ซอสเป็นเกรวี่
เห็นข้างหลังใช่ไหม
ซอสเกรวี่ very good มาก ซอสเกรวี่ไม่หวานจนเกินไป มีความแบบอมเปรี้ยวนิดๆ ให้อารมณ์สดชื่นสดชื่น แล้วก็หมูดูจะชิ้นใหญ่แต่ก็ไม่ได้แข็งนะ
อืมก็คนที่ชอบมันบดนะครับมันบดที่นี่เนียนมาก
ก่อนที่เราจะไปเมนูของหวานเป็นเมนูปิดท้ายนะฮะ ย้ำอีกครั้งร้านนี้อยู่ที่ไหนฮะคุณ
ร้านนี้ชื่อว่า Café Claire นะครับอยู่ที่
อ่า
Oriental Residence ที่ถนนวิทยุครับอยู่ฝั่งเดียวกับสถานทูตอเมริกาติดกันเลย
ใครอยากดินเนอร์กับแฟนแบบดูดีในราคาที่คุณควบคุมได้อะนะ คุณควรจะมากินที่นี่ เพราะว่าคุณก็จะสามารถควบคุมงบให้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ได้ ราคาเน็ตนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่แล้วก็มาทานได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะครับแล้วก็เมนูในร้านนี้ทั้งหมดเนี่ยมีถึง สามสิบแปด เมนูนะครับเมนูที่เราเอามาโชว์วันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เดี๋ยวเราไปกินของหวานกันต่อครับไป
โอเค
อันนี้คือช็อกโกแลตบราวนี่กับไอติมวานิลา มาลองชิมกัน
ใน
ข้างในก็จะมีอัลมอนด์รอบๆที่เราเห็นตรงนี้เป็น crumble นะฮะ แล้วก็ไอศครีมวานิลา
ข้างในเป็นเม็ดมะม่วงไม่ใช่อัลมอนด์
อืม หอมมาก แล้วมีความแบบละมุนอ่ะ มันไม่หวานจนเกินไป
อืมขนมดีมากเลยอ่ะ
ร้านนี้เขาดังเรื่องขนมอยู่แล้ว คนต่างชาติเอ่ยฝรั่งเอ่ยเขามากินขนมกินชากัน เซต tea break ของเขาเนี่ยดังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องขนมหายห่วง อร่อยมากอันนี้
ตัวเค้กบราวนี่อร่อยสัตว์ไม่ได้ล้อเล่น
ตอนแรกเหมือนแววจะไม่ดีนะ แบบจังหวะตัดลงไปอ่ะ มันเหมือนจะไม่นิ่ม เหมือนจะไม่อร่อยใช่ป่ะ กินเข้าไปจริงๆแบบ อร่อยมาก
หอมแล้วก็เข้มข้นมาก
ต่อไปเป็น crème brûlée วานิลา ข้างในจะเป็นแบบนิ่มๆ ข้างบนจะเป็นแบบความไหม้ของน้ำตาลที่เขาใช้ไฟแบบ burn มา
อืมนะ
อืม
ต้องต้องเคาะก่อน
อื้อหือ
จริงเหรอเมื่อกี้ว่าดีแล้วนี้ดีกว่าอีกเหรอ
ไม่รู้คุณลองกินดูแต่ผมรู้สึกว่าข้างในมันละมุนมาก
อร่อยตั้งแต่ผิวหน้าจิ้มตัวคาราเมลแล้วตัวเนื้อครีมบูเล่ข้างในเนี่ยเนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ
เออ มันเนียนมาก แล้วข้างนอกอ่ะมันกรอบเว้ย แบ่ง texture กันแบบดีมาก
ตัวเนี้ยมันหอมแบบหอมลืมไปเลยอะหอมขึ้นสมองเลยอะคือเมื่อกี้แบงค์เขาแอบกระซิบผมครับว่าเนื้อครีมบูเล่เนี่ยเนียนกว่าเนื้อไอซ์อีก
โอ้ถุยกูยังไม่ได้พูดเลย ใครอยากกินแบบพวกเรานะฮะ อย่า walk in เข้ามาเอง
ใช่เพราะปกติร้านนี้ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับแต่ที่วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์ได้เนี่ยเพราะเราจองผ่านแอปแอปนี้ครับผม
อ่า
ราคาเนี้ยคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วมาได้ตั้งแต่
ใช่
สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มจะมากับแฟนมากับครอบครัวมากับลูกเด็กเล็กแดงได้หมด
มากินร้านนี้กันนะฮะ ไปละเจอกัน อี พี หน้านะฮะ ร้านต่อไปรับรองเป็นร้านที่ดีกว่านี้อีกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย